เปิดหลักฐานไทย - พม่า สงครามอยุธยาปะทะหงสาวดีก่อนเสียกรุง สงครามเมืองเชียงกรานพุทธศักราช สองพันแปดสิบเอ็ด ไม่ได้เป็นสงครามครั้งแรกระหว่างอยุธยากับพม่าตามที่เคยเข้าใจกันมานะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเนศ ชุติณธรานนท์ยืนยันโดยอธิบายไว้ว่ากว่าที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้จะยึดเมืองหงสาวดีก็ล่วงเข้าปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบสอง แล้ว กว่าที่จะยึดเมืองมอตมะก็ล่วงเข้าปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบสี่ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยึดเมืองเชียงกรานก่อนยึดครองเมืองหงสาวดีและเมืองมอตมะ การปะทะกันระหว่างสองอาณาจักรน่าจะเกิดขึ้นที่เมืองทวาย เมืองนี้อยู่ถัดลงมาจากเมืองมอตมะ พงศาวดารไทยไม่ได้ระบุถึงเหตุการณ์การเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายหงสาวดีกับฝ่ายอยุธยาในดินแดนชายฝั่งอ่าวมอตมะเลย ในขณะที่พงศาวดารพม่าแทบทุกฉบับกล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นไว้อย่างชัดเจน พงศาวดารฉบับอูกาลาและมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าอธิบายเหตุการณ์ดังกล่าวสอดคล้องกันว่า เมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้กำลังทำสงครามกับอาณาจักรยักษ์ไข่เมื่อพุทธศักราช สองพันแปดสิบเก้า ถึง สองพันเก้าสิบ พระมหาจักรพรรดิมีพระบัญชาให้เจ้าเมืองกาญจนบุรีและเจ้าเมืองตะดอกะยกกองทัพโจมตีเมืองทวายจนถูกตีแตก เมื่อความทราบถึงพระเจ้าตะเบงชเวตี้พระองค์จึงโปรดให้แต่งกองทัพไปชิงเมืองคืน ฝ่ายอยุธยาเห็นไพร่พลของพระเจ้าตะเบงชเวตี้มามหาศาลจึงถอยทัพไป ฝ่ายหงสาวดีจึงยึดเมืองทวายคืนได้สำเร็จ จากนั้นฝ่ายหงสาวดีรุกไล่โจมตีถึงเมืองทองผาภูมิตีกองทัพของฝ่ายอยุธยาแตกพ่ายกลับไปหมดได้ทรัพย์สินไพร่พลจำนวนมาก กระทั่งถึงพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงโปรดให้ยกทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยาบ้าง แต่ในขณะที่ประวัติศาสตร์พม่าระบุว่าพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งกรุงศรีอยุธยาโจมตีชายแดนพม่าเป็นการทำสงครามเพื่อเพิ่มพูนพระบารมี แต่ทว่าพระเจ้าตะเบงชเวตีทรงเริ่มเบื่อหน่ายการสงครามแล้วนะคะจึงทรงมีพระราชประสงค์เจรจาอย่างสันติกับกรุงศรีอยุธยา ทูลขอให้พระมหาจักรพรรดิส่งช้างเผือกมาถวายเป็นบรรณาการตามวิธีการทูตแบบยื่นคำขาดของพม่าแต่ฝ่ายอยุธยาปฏิเสธจึงนำมาสู่สงครามในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ขณะที่หลักฐานฝ่ายไทยไม่ได้ระบุถึงการยกกองทัพไปโจมตีดินแดนพม่าและที่แปลกกว่านั้นก็คือพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรกล่าวถึงการยกกองทัพมาโจมตีกรุงศรีอยุธยาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ถึงสองครั้ง ขณะที่หลักฐานไทยนั้นกล่าวไว้เพียงครั้งเดียว พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่าแผ่นดินอยุธยาปรากฏเป็นทุรยุคจราจนนับแต่พระชัยราชาธิราชสวรรคต เมื่อความทราบถึงพระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงทรงมีพระราชดำริว่าถ้าพระนครศรีอยุธยาเป็นดังนี้จริงเห็นว่าหัวเมืองขอบขันธสีมาและเสนาพฤฒามาตย์ทั้งปวงจากกระด้างกระเดื่องมิปกติ ถ้ายกกองทัพรุดไปโจมตีเอาเห็นจะได้พระนครศรีอยุธยาโดยง่าย พงศาวดารระบุต่อไปอีกว่าเมื่อยึดเมืองกาญจนบุรีได้แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าเหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยากลับเป็นปกติแล้วพระมหาจักรพรรดิครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาสืบต่อ พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงตรัสว่าได้ล่วงเกินมาถึงนี่แล้วจะกลับเสียนั่นก็ไม่มีเกียรติยศเลย จะเข้าไปเหยียบให้ถึงชานเมืองพอเห็นพระนครแล้วจะกลับ ประการหนึ่งจะได้ดูมือทหารกรุงศรีอยุธยาผู้ใดจะออกรับทัพเราบ้างตรัสเสร็จแล้วก็ยกกองทัพโจมตีเมืองสุพรรณบุรีเป็นที่แรก พระมหาจักรพรรดิตกพระทัยเป็นยิ่งนักนะคะตรัสเร่งให้ไพร่พลเข้าป้องกันรักษาพระนครเป็นโกลาหล พระเจ้าตะเบงชเวตี้ตั้งกองทัพอยู่ที่ลุมพลีสามวันทอดพระเนตรกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยารวมทั้งปราสาทราชมณเฑียรแล้วก็เลิกทัพกลับกรุงหงสาวดีไป สงครามที่ฝ่ายหงสาวดีเข้ามาประชิดพระนครกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกคือสงครามพระเจ้าตะเบงชเวตีเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าอธิบายว่าในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด พระเจ้ามังตราตะบิงสอยตี้หรือพระเจ้าตะเบงชเวตี้โจมตีกรุงศรีอยุธยาโดยเดินทัพผ่านเมืองกาญจนบุรีและเมืองราชบุรี ทำการรบพุ่งกับฝ่ายอยุธยาที่ออกมารับศึกนอกพระนคร แต่สองฝ่ายต่างก็เสียไพร่พลไปมากกองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้มิอาจตีหักเอาเมืองได้ เนื่องจากฝ่ายอยุธยาป้องกันเมืองสุดความสามารถ ทหารฝ่ายหงสาวดีปีนกำแพงเมืองไม่ได้คูเมืองก็ลึกกว้างและมีคูน้ำล้อมรอบและกำแพงเมืองก็สูงจึงได้แต่ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ราวหนึ่งเดือน พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงตัดสินพระทัยว่าหากล้อมเมืองอยู่อย่างนี้จะเสียเวลาเปล่า จึงถอยทัพไปตีหัวเมืองเหนือคือกำแพงเพชรสุโขทัยและพิษณุโลกให้ได้เสียก่อน เมื่อได้หัวเมืองเหล่านี้แล้วกรุงศรีอยุธยาก็ไม่พ้นเงื้อมือเราเป็นแน่ ในขณะที่ประวัติศาสตร์พม่าได้ให้รายละเอียดว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกกองทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยาผ่านด่านพระเจดีย์สามองค์ ระหว่างทางถูกโจมตีทำให้เสียเวลาไปมากทำให้ฝ่ายอยุธยามีเวลาจัดเตรียมกำลังตั้งรับป้องกันเมือง กองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้มิอาจตีหักเอาเมืองได้จึงล้อมอยุธยาไว้ แต่กองทัพของพระองค์มีจำนวนไม่มากพอที่จะล้อมให้ได้ผลจึงตัดสินพระทัยถอยทัพเพื่อมิให้เสียหายไปมากกว่านี้ ฝ่ายอยุธยาได้ส่งกองทัพติดตามแต่เสียทีแก่ฝ่ายหงสาวดีซึ่งจับตัวได้พระอนุชาและพระราชบุตรเขยของกษัตริย์ ฝ่ายอยุธยาจึงเจรจายอมสงบศึก ฝ่ายหงสาวดีจึงขอให้ส่งช้างเผือกสองช้างและของมีค่าอื่นๆให้กับส่งช้างให้อีกปีละสามสิบช้างเงินและภาษีอีกจำนวนหนึ่ง หม่องทินอ๋องระบุว่านี่เป็นชัยชนะทางเทคนิคของพระเจ้าตะเบงชเวตี มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ากล่าวถึงบุคคลที่ถูกฝ่ายหงสาวดีจับตัวไว้คือออกยาละครอินซึ่งเป็นพระราชบุตรเขยพระอนุชาและพระราชบุตรของกษัตริย์อยุธยารวมสองพระองค์ ซึ่งฝ่ายอยุธยาได้รุกไล่ติดตามฝ่ายหงสาวดีมาถึงบริเวณเมืองกำแพงเพชรขณะที่ฝ่ายหงสาวดีกำลังจะเข้าตีหัวเมืองเหนืออื่นๆฝ่ายอยุธยาจึงส่งขุนนางมาเจรจาและยอมสวามิภักดิ์ถวายบรรณาการเป็นช้างต้นสองช้าง ช้างลักษณะงามอีกสองช้างรวมสี่ช้างพร้อมราชบรรณาการอื่นๆ ทางนี้ยังจะถวายบรรณาการทุกๆปีเป็นช้างศึกปีละสามสิบช้างเงินสามร้อยกับภาษีที่เก็บได้จากท่าเรือสำเภาเมืองตะนาวศรีทุกปี พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็รับพระราชมัยตรีนะคะจากนั้นจึงเสด็จกลับกรุงหงสาวดีไป พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรกล่าวถึงสงครามครานี้ว่าเริ่มขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันแปดสิบหก สืบเนื่องมาจากครั้งก่อนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกกองทัพมาทอดพระเนตรกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงมีพระราชดำริว่าครั้งก่อนเรายกทัพรุดไปพระนครศรีอยุธยาพลแต่สามหมื่นล่วงเข้าตั้งถึงชานเมืองตำบลลุมพลีหามีผู้ใดปะทะมือไม่ ครั้งนี้พระองค์จึงรวบรวมไพร่พลให้มากกว่าครั้งก่อนสิบเท่าแล้วโจมตีกรุงศรีอยุธยา สงครามครั้งนี้พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุพระนามพระสุริโยไทยคือผู้ที่กระทำยุทธหัตถีและสิ้นพระชนในการครั้งนี้ พงศาวดารฉบับนี้อธิบายว่าการเลิกทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้มีปัจจัยสองประการด้วยกันนะคะคือหนึ่งเสบียงอาหารของกองทัพขาดแคลนและสองกองทัพหัวเมืองเหนือซึ่งมีสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชบุตรเขยของพระมหาจักรพรรดิยกกองทัพมาช่วยซึ่งอาจตีกระหนาบกองทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตีได้ พงศาวดารฉบับนี้ระบุต่อไปว่าพระราเมศวรกับพระมหินทราธิราชถูกฝ่ายหงสาวดีจับตัวไว้ทำให้พระมหาจักรพรรดิทรงตกพระทัยแต่งพระราชสารขอเจริญพระราชไมตรี ทรงขอให้ปล่อยพระราชโอรสและอย่าได้มีอาฆาตจองเวรอีกต่อไป พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงปล่อยตัวทั้งสองพระองค์แลกกับช้างเผือกสองช้าง แต่เมื่อนำช้างมาถวายแล้วช้างตกใจไม่คุ้นเสียงควานพระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงรับสั่งให้ถวายช้างคืนกลับไปแล้วเสด็จกลับกรุงหงสาวดีผ่านด่านแม่ละเมา พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวถึงสงครามครานี้ว่าเริ่มขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ระบุเพียงสั้นๆว่าเมื่อพระมหาจักรพรรดิครองราชย์ได้เจ็ดเดือนพญาหงสาปักเสวกีหรือพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกกองทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยาผู้ที่กระทำยุทธหัตถีจนสิ้นพระชนคือสมเด็จพระอัครมเหสีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราชบุตรี ต่อมาฝ่ายหงสาวดีได้ตัวพระราเมศวรและพระมหาธรรมราชาฝ่ายอยุธยาจึงเอาช้างต้นไปแลกนำไปถวายพระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่เมืองกำแพงเพชรแล้วจึงได้ตัวทั้งสองพระองค์กลับคืน คำให้การชาวกรุงเก่ากล่าวถึงมูลเหตุสงครามระหว่างพระเจ้าตะเบงชเวตี้กับพระมหาจักรพรรดิว่าเนื่องมาจากพระมหาจักรพรรดิได้ช้างเผือกเจ็ดเผือกจนกิตติศัพท์ลือเลื่องไปจนถึงกรุงหงสาวดี พระเจ้าตะเบงชเวตี้ส่งพระราชสารขอช้างเผือกแต่พระมหาจักรพรรดิส่งพระราชสารตอบปฏิเสธ พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงจัดกองทัพไพร่พลโจมตีกรุงศรีอยุธยา แต่ทั้งสองฝ่ายสู้รบบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากจึงเจรจาจะกระทำยุทธหัตถี แต่เมื่อถึงวันนัดหมายพระมหาจักรพรรดิทรงพระประชวรพระบรมดิโรกพระราชธิดาวัยสิบหกพรรษาจึงกระทำยุทธหัตถีแทนจนเสียทีสิ้นพระชน พระเจ้าตะเบงชเวตี้เห็นว่าทรงชนช้างกับสตรีทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศจึงยกทัพกลับไป พระเจ้าตะเบงชเวตี้สวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม พระเจ้าบุเรงนองครองราชสมบัติกรุงหงสาวดีสืบต่อ จนเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก จึงยกกองทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยา มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าเล่าว่าพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระเจ้าบุเรงนองทรงมีพระราชดำริว่าเมื่อครั้งพระเจ้าตะบิงสอยตี้ซึ่งเป็นพระอนุชาเสวยราชสมบัติกรุงหงสาวดีนั้นกรุงศรีอยุธยามีเสวตกุญชรถึงสี่ช้างถ้าเราขอได้สักช้างหนึ่งพระเจ้ากรุงศรีอยุธยากับเราก็จะเป็นไมตรีตราบเท่ากาลปาวสาน พระเจ้าบุเรงนองจึงส่งพระราชสารไปขอช้างเผือกช้างหนึ่งฝ่ายอยุธยามีพระราชสารตอบกลับมาปฏิเสธนะคะพระเจ้าบุเรงนองจึงยกกองทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์พม่าอธิบายว่าเมื่อพระเจ้าเชษฐาธิราชกษัตริย์ล้านช้างเป็นไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาซึ่งหมายต่อต้านพระราชอำนาจของพระเจ้าบุเรงนอง ดังนั้นจึงทรงเรียกร้องช้างเผือกเป็นบรรณาการโดยอ้างจากการที่กรุงศรีอยุธยาเคยส่งบรรณาการให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้มาก่อน แต่ฝ่ายอยุธยาปฏิเสธจึงส่งสารถึงพระเจ้าบุเรงนองว่า ราชมิตรช้างเผือกนั้นเกิดแต่เฉพาะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความยุติธรรม กษัตริย์พม่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจและปกครองแผ่นดินด้วยความยุติธรรม จึงไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพระองค์อาจจะเป็นเจ้าผู้ครองช้างเผือกในเวลาอันสมควรได้ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองได้ฟังดังนั้นก็เกิดความไม่พอพระทัยในพระราชสารนั้นจึงตระเตรียมกองทัพโจมตีกรุงศรีอยุธยา แผนการครั้งนี้มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าฉายให้เห็นว่าฝ่ายหงสาวดีโจมตีหัวเมืองเหนือก่อน ผิดกับสงครามคราวก่อนที่มุ่งโจมตีกรุงศรีอยุธยาโดยตรง หลังจากยึดเมืองกำแพงเพชรได้แล้วขุนนางกราบทูลพระเจ้าบุเรงนองว่าเวลานี้ขอพระองค์ทรงเสด็จยกทัพไปตีเมืองสุโขทัยพิษณุโลกสวรรคโลกพิชัยและเมืองตะนาวศรีเสียจึงจะสมควร ถ้าพระองค์ทรงเสด็จตีหัวเมืองเหล่านี้ได้แล้วพระเจ้าอยุธยาก็สิ้นกำลังดุจสกุณาปีกหลุดเป็นแน่ มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าและประวัติศาสตร์พม่าอธิบายในลักษณะเดียวกันนะคะว่าเมื่อพระเจ้าบุเรงนองยกกองทัพประชิดกรุงศรีอยุธยาต่างฝ่ายต่างทำการรบพุ่งจนบาดเจ็บล้มตายไปมากและเห็นชาวบ้านสมณชีพราหมณ์เดือดร้อนจึงเจรจากับพระมหาจักรพรรดิเพื่อยุติสงครามและเจริญพระราชไมตรีสืบไปภายหน้า โดยฝ่ายอยุธยาต้องส่งบรรณาการรายปีประกอบด้วยช้างสามสิบช้างเงินและภาษีอีกจำนวนหนึ่ง พระเจ้าบุเรงนองทรงแต่งตั้งพระมหินทราธิราชปกครองกรุงศรีอยุธยาส่วนพระมหาจักรพรรดิถูกนำตัวไปยังกรุงหงสาวดีในฐานะเจ้านายเฉลยศึก และปรากฏในการต่อมาว่าพระมหาจักรพรรดิได้รับอนุญาตให้ทรงผนวดได้และขออนุญาตกลับไปจำวัดที่กรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งสุดท้าย โดยให้เหตุผลว่าเพราะทรงพระชราแล้ว หลังจากถวายคำสัตย์ปฏิญาณและสัญญาว่าจะกลับมายังกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าบุเรงนองก็ทรงอนุญาต แต่การหาเป็นเช่นนั้นไม่นะคะเมื่อพระมหาจักรพรรดิเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาก็สึกลาผนวดและวางแผนกับพระราชโอรสปลดแอกกรุงศรีอยุธยาจากกรุงหงสาวดี พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวว่าพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระเจ้าบุเรงนองยกกองทัพโจมตีหัวเมืองเหนือทั้งปวงก่อนจะยกพลลงมายังกรุงศรีอยุธยาแล้วระบุว่า ครั้งนั้นฝ่ายกรุงพระมหานครศรีอยุธยาออกเป็นพระราชไมตรี และสมเด็จพระมหากษัตริย์เจ้าทั้งสองฝ่ายเสด็จมาทำสัตยาธิษฐานหลังน้ำทักษิโณทก แล้วจึงพระเจ้าหงสาขอเอาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราเมศวรเจ้าและช้างเผือกสี่ช้างไปเมืองหงสา คำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่าเมื่อถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่ พระเจ้าบุเรงนองยกกองทัพไพร่พลกว่า เก้าแสน คนโจมตีกรุงศรีอยุธยา กระทำการรบพุ่งกันดุเดือดแต่ไม่อาจหักเอาชัยชนะมาได้เด็ดขาดจึงตกลงเจรจาหย่าศึกและเจริญพระราชไมตรีต่อกัน พระมหาจักรพรรดิจึงถวายช้างเผือกให้พระเจ้าบุเรงนองช้างหนึ่งสงครามคราวนี้จึงเป็นอันยุติลง พงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรระบุว่าเมื่อพระมหาจักรพรรดิทรงได้ช้างเผือกสำคัญมาอีกหลายช้างจนสมเด็จพระสังฆราชพระราชาคณะเสนาอมาตย์ราชปุโรหิตถวายพระนามให้พระมหาจักรพรรดิว่าพระเจ้าช้างเผือกจนกิตติศัพท์ลือเลื่องว่าอยุธยามีช้างเผือกถึงเจ็ดช้างทำให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงทรงขอช้างเผือกสองช้างแต่ฝ่ายอยุธยานั้นกลับปฏิเสธจึงนำมาสู่สงครามจนถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าบุเรงนองรวมกองทัพจากเมืองขึ้นต่างๆได้กว่า เก้าแสน คนโจมตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าบุเรงนองยกกองทัพโจมตีเมืองพิษณุโลกกวาดต้อนเอาหัวเมืองเหนือทั้งปวงมาเป็นกำลังของฝ่ายหงสาวดีได้จำนวนมากแล้วยกกองทัพประชิดกรุงศรีอยุธยาตั้งค่ายรายล้อมพระนคร พระมหาจักรพรรดิมีพระราชดำริว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักเห็นเหลือมือกำลังทหารจะกู้พระนครไว้ได้ ถ้าเรามิออกไปสมณชีพราหมณ์ประชาราษฎรไพร่ฟ้าข้าทาสขอบขันธสีมาจะถึงแก่พินาศชิบหายสิ้น จากนั้นจึงทำการเจรจาหย่าศึกระหว่างทั้งสองฝ่าย พระเจ้าบุเรงนองทรงขอช้างเผือกเพิ่มอีกสองช้างรวมเป็นสี่ช้างและขอตัวพระราเมศวรไปเลี้ยงเป็นพระราชโอรสที่กรุงหงสาวดีด้วย เบื้องแรกพระมหาจักรพรรดิมิทรงยินยอมทรงขอตัวพระราเมศวรไว้สืบพระราชวงศ์ แต่พระเจ้าบุเรงนองตรัสว่าพระมินทราธิราชผู้น้องก็สืบพระราชวงศ์ได้หากเมื่อพระมหาจักรพรรดิสวรรคตวันใดพี่น้องก็จะทะเลาะกัน พระมหาจักรพรรดิจึงต้องทรงยอมตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าบุเรงนอง เห็นได้ชัดนะคะว่าหลักฐานไทยใช้ให้เห็นว่าฝ่ายหงสาวดีเป็นผู้รุกรานก่อนกลับกันหลักฐานพม่าก็ใช้ให้เห็นว่าฝ่ายอยุธยาเป็นผู้รุกรานก่อน ซึ่งสงครามระหว่างสองอาณาจักรมีปัจจัยหลายประการนะคะไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงอำนาจในดินแดนของฝ่ายอ่าวมอตมะปัญหาในดินแดนล้านช้างล้านนาและไทยใหญ่ ซึ่งก็ส่งผลมาถึงทั้งสองอาณาจักร แต่ประการหนึ่งที่สำคัญก็คือคติพระเจ้าจักรพรรดิราช พระเจ้าจักรพรรดิราชเป็นราชาในอุดมคติที่ปกครองโดยอาศัยธรรมเป็นที่ตั้งและทรงมีบุญญาบารมีมากถึงกับแผ่ขยายพระราชอำนาจไปทั่วทั้งชมพูทวีปและอีกสามทวีปใหญ่ที่เหลือ แนวความคิดนี้ส่งผลต่อกษัตริย์ในอุษาคเนย์ทั้งหลายอาณาจักรด้วยกันนะคะรวมถึงกรุงหงสาวดีและกรุงศรีอยุธยาด้วย ซึ่งพระมหากษัตริย์ปรารถนาที่จะเป็นพระจักรพรรดิราชแต่เพียงพระองค์เดียวจึงต้องทำสงครามเพื่อขยายปริมณฑลแห่งอำนาจ พระเจ้าบุเรงนองยึดกรุงศรีอยุธยาอย่างเบ็ดเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นี่คือการเสียกรุงศรีครั้งที่หนึ่ง และได้แต่งตั้งพระมหาธรรมราชาเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยา ตลอดช่วงสงครามนับแต่สมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ถึงพระเจ้าบุเรงนองนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเนศ ชุตินัทธารานนท์ชี้ว่าส่งผลดีต่อการสร้างเสถียรภาพภายในกรุงศรีอยุธยาเพราะถอนรากถอนโคนขุนนางที่สนับสนุนพระมหาจักรพรรดิและช่วยขจัดผู้นำทางการเมืองของราชวงศ์สุวรรณภูมิ และช่วยขจัดผู้นำทางการเมืองของราชวงศ์สุพรรณภูมิออกไปได้อย่างเด็ดขาดคือพระราเมศวร ซึ่งถูกนำไปเป็นองค์ประกันตั้งแต่สงครามเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระมหาจักรพรรดิที่เสด็จสวรรคตก่อนเสียกรุงไม่นานและพระมหินทราธิราชก็ถูกนำไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีหลังเสียกรุง เหล่านี้ทำให้กลุ่มอำมาตย์ใหม่ที่มีราชวงศ์สุโขทัยเป็นผู้นำนั้นกลายเป็นกลุ่มการเมืองที่ทรงพลังกลุ่มเดียวและมีอำนาจเด็ดขาดเหนือกรุงศรีอยุธยาด้วย อาละค่ะทุกคนคะ สำหรับประวัติศาตร์ไทยในคลิปนี้ก็ต้องจบลงแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยแบบหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็รับฟังคลิปของแบมจนจบนะคะแบมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ